สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ดูทุกคนนะครับ อยู่กับผม Kokeenn นะครับ และนี่คือ Cocoon part ที่ ห้าป่ะห้าแหละ <laughs> หวังว่าจะใช่นะครับ นี่แล้วดูหน้าจอเราเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้เรามีน้องครบแล้ว แล้วก็ตรงกลางน่าจะยังไม่ไม่ปลดล็อกไหมแต่ว่าเรากำลังเล่นดาวน้องอยู่ฮะ continue ที่นี่ที่ อ๋อ ก่อนขึ้นมาข้างบน โอเค เราขึ้นมาแล้ว พามพามพาม อ่า แล้วทีเนี้ยไอ้ไอ้ที่ผมยังงงอยู่เนี่ย คือ อืม เรา เอ๊ะ มันคือน้องแต่ละโลก เราต้องเข้าไปหาหาของแต่ละโลกเหรอครับ ประเด็นเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าโลกไหนเป็นโลกไหนอะเดี๋ยวอ๋อ อันนี้สีม่วง สีม่วงคือตัวที่สามใช่ไหมฮะ ตัวที่สามคือตัวนี้ ตัวที่สองเนี่ย น่าจะตัว ตัวนี้ครับ ตัวที่ล่องหนได้ครับ อันนี้สีส้มคือตัวแรกคือตัวนี้ คือน้องอ่าผีเสื้อปะสีส้มครบแล้ว ใช่ครับ สีส้มครบแล้วครับ น้องสีเขียวเนี่ย อันนี้สีเขียว สีเขียวเหมือนจะขาดหนึ่งตัวนะครับ โอเค สีเขียวขาดหนึ่งครับ แล้วก็ สีม่วง สีม่วงขาดสองตัวครับ แล้วก็สีเทาขาดหนึ่ง สีเทาอีกแล้วผม มันต้องขึ้นสีเทาสีขาวอะสีขาวแล้วกันนะ ผมพูดมั่วไปเรื่อยเลย สีขาวแล้วกันครับ โอเค ขาดตัวหนึ่ง เดี๋ยวลองวิ่งหาดูนะครับ ว่าว่าต้องไปไปไปปลดปล่อยน้องหรืออะไรยังไงนะฮะ นี่ไม่ชัวร์เหมือนกัน เอาสีส้มเข้าไปก่อนครับ แล้วก็เข้าสี ลูกขาวไป มันจะ อืม แต่นี้เปิดไม่ได้แล้วนะ อันนี้เขากลับไม่ได้หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ มันไม่มีทางให้กลับแล้วอะครับ หรือลองไปผจญภัยในลูกม่วงดูไหมครับ ลูกม่วงเราไม่ค่อยได้ผจญภัยเท่าไหร่หรือปะจำไม่ได้เหมือนกัน ลองเข้าไปดูก็ได้ครับ อืม เผื่อตกหล่นอะไรไป อ่า ลูกม่วงไปทางซ้ายได้ครับ ทางนี้ ยิงสวิตช์เปิดปิดได้ ข้างล่างก็ไม่ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะ โอเค เอาลูกขาวมามาเล่นลูกม่วงครับ ลูกขาวมาเล่นในลูกม่วง ไป นี่ครับยิงได้หนึ่งเม็ด เฮ้ย โอ้ ต้องใช้ ใช้สามลูกเลยอ่ะ โอเค ได้ได้ได้ เดี๋ยวเอาสามลูกมาวางต้องมา มา มาดันเข้าดันออกอีก ไป ครบแล้ว เอ้า แล้วบินแยกเอาแยกร่างกันด้วยเนี่ย โอ้โห ไปไหนกันจ๊ะ ทางซ้ายเหมือนไปได้ครับ โอเค อันนี้เปิด เปิดหมดเลย อันนี้เป็นประตูครับ อันนี้ต้องเอาลูกแก้วมาวางไว้ทางนี้ ซึ่งมันเชื่อมกับอะไรไหมอะ ข้างขวาครับ เหมือนมีนั่นอยู่ มีทางไปอยู่อันนี้หมดแล้วครับ เออเราเอามาแค่ลูกเดียวใช่ป่ะ เดี๋ยวหาทาง อืม อ๋อนี่ครับ เอาลูกขาวยิงได้ แล้วมันจะกลับมาใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ลูกขาวไปได้เลยหรือป่ะ แล้วทางอื่นมีอะไรไหมครับ หรือว่าต้องเอาทุกลูกไปเล่นเหมือนกัน อันนี้ข้างบนมันมีมีที่ออกข้างนอกอยู่นะ อืม เอาลูกขาวไปก็ได้ครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมต้อง ผมต้องเก็บลูกขาวไว้ยิงครับ ผมว่าผมน่าจะต้องไปไปมามา ใช่ เนี่ยครับ เอาลูกขาวยิงตรงนี้ มันก็จะไปทางนู้นครับ อ่ะ เราก็เพราะเราวิ่งไปทางนั้นได้ แต่ว่าลูกขาวถ้าเราเอาลูกขาวไปเล่นนะครับ มันจะมันจะยิงไม่ได้ ต้องเก็บยิงไว้อันหนึ่ง อย่างลูกเขียวไปก่อนนะอุ๊ย หรือผมต้องลูกส้มวะ อ่ะ ลูกเขียวครับ อันนี้เปิดเป็นไปข้างนอกปะเนี่ย เปิดเข้าโลกครับ ถ้ามันเปิดเข้าโลกผมว่า ผมควรเอาลูกส้มมา ใช่ไหม เพราะว่าลูกส้มมันออกลูกขาวด้วย โอ้ย อ่ะ ยิง เออ เอฟ ลูกส้มวางครับ ลูกขาวมา เพราะไอ้ข้างบนนั้นน่ะมันใช้กี่เม็ดนะ สามเม็ดหรือสองเม็ดไม่แน่ใจ ใช่ไหม เนี่ยครับ เอ ไอ้บนเนี้ย ใช้สอง ประตูปิดอีก เอาเขียวกับส้มวางครับ เพราะอย่างน้อยถ้าเราจะออกครับ เราแค่เอาเอาลูกส้มวางแล้วก็ไปออกทางลูกขาวได้นะฮะ เฮ้ย ไม่ได้นี่หว่า มันปิดแล้วนี่หว่า ใช่ป่ะ โอ้ย หมดกัน นี่ไปไหนเนี่ย อ่ะ ทางเชื่อมโลกเหรอครับ หรือเปล่า หรือเปล่า เหมือนลูกส้มลูกขาวป่ะ เออไปลูก ไปลูกเขียวครับ โอเค เอาลูกส้มได้ เราออกลูกเขียวได้ฮะ อ๋อ ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือตรงนี้ครับ เราได้น้องมา อย่าบอกนะ ผมต้อง ถ้าผมออกไปเนี่ย ผมจะ ผมจะเดินยังไงในเมื่อตรงนี้ต้องใช้ลูกส้มครับ ต้องมีอะไรอยู่ในลูกส้มครับ คำถามต้องมี ต้องมีลูก ลูกม่วง แต่เราอยู่ในลูกม่วง <laughs> แล้วต้อง ต้องมีลูก ลูกเขียวอยู่ในลูกส้มเหรอครับ ใช่ป่ะ ถ้าผมเอาลูกเขียว ไว้ในลูกส้ม แล้วก็เอาลูกเขียวไปลุยในลูกเขียวอีกทีหนึ่งเนี่ยเหรอ ผ่านลูกม่วงครับ ถูกต้องตามนั้น ไป วางจ้ะ เนี่ยครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันทะลุได้ มันทะลุไม่ได้แล้วครับ มันทางมันปิดไปแล้ว อืม แล้วก็ลูกส้มมาแล้ววิ่งไปครับ ทีเนี้ยเราก็จะมี แต่ แต่เราจะออกมายังไงอะในเมื่อ ในเมื่อ อืม มันเอาออกไม่ได้ครับ อันนี้คือได้แค่วาง ผมต้อง เข้าไม่ได้ด้วย เข้าไปก็ออก อืม ลูกเขียวมันพุ่งออกไปทางไหนวะ ผมสามารถทำอย่างนั้นได้ไหมอ่ะ หมายถึงว่าวางไว้นี่ไว้ก่อนครับ อุ๊ย อะไร โอเค แล้วเราก็ออกจากลูกเขียวเพื่อ เพื่อออกไปที่ลูกส้มใช่ป่ะ ถ้าเราวางเนี่ยครับ เราอยู่ที่ลูกส้ม เราก็หยิบลูกเขียวออกมา ขึ้นมา มันก็จะมาตรงนี้ครับ เราก็วางนี้ได้ครับ โอ้โห โคตรงงเลย <laughs> ปวดหัว ต้องหยิบอะไรไปไหมเนี่ย โอเค หยิบมาครับ เอาลูกอะไรดีอะ ลูกเขียวแล้วกันครับ เอาลูกเขียวมาก็ได้อะ ลูกเขียวลูกส้มตอนนี้มัน มัน มันสลับกันเองนะฮะ เอา เอาสองลูกเลยอ่ะ โอเค โอเค มันวน มันอยู่ในกันและกันครับตอนเนี้ย โคตร โอ้ หัวฉัน ไม่ไหวแล้ว อันนี้ลูกเขียวเล่นได้ฮะ ข้างบนมี มีซ้ายล่างกับข้างบนครับ เราจะไปทางไหนก่อนดี ไปทางนี้ไหม ปึ๊บ ลงน้ำข้างล่างได้ แต่นี้เดินไม่ได้ครับ ลูกส้มใช้พลังงานไม่ได้ตรงเนี้ย โอ้โห อันนี้ออกได้นะ คำถามคือออกไปไหนครับ ไม่มีอะไร ลูกเขียวไปโผล่ลูกส้ม อ้าว โอ้ที่เดิม เวเลย เนี่ยพอมันซ้อนกันอ่ะ มันจะ มีความ มึนเลย ผมต้องลูกส้มมาให้ได้อ่ะ แต่แต่มันยังไม่ได้ครับ เหลือทางเดียวละ ทำไมไม่ไม่ออกตรงนี้วะ ผมละงง มาโผล่ตรงนี้เลย โดยที่ไม่มีอะไรอ๋อ อ๋อเดี๋ยวนะ เหมือนจะออกแล้วก็ไม่ออกเลยครับ ถ้าเราเอานี้เข้าไปก็ได้ใช่ป่ะ เอาลูกส้มมาในลูกเขียวครับ เป็นลูกซ้อนลูกประมาณแปดสิบมิติโอเค เอาลูกส้มไป เดี๋ยว ไปทาง บนได้ครับบนได้ขวาก็ได้ครับ ซึ่งขวาเนี่ยมีบันไดตรงตรงนี้ฮะ ซ้ายมือ แล้วข้างบนมีอะไรอ่ะ ตันครับตัน หัวจะปวดของจริง อันนี้ขึ้นมา ไปผลลูกเขียวครับ โอเค แล้วก็ลูกเขียวไป ซึ่งในลูกเขียวมีลูกส้มอยู่อ่ะ ปึ๊บ แล้วก็ดีด หนึ่งสองอือ สวยครับ อันนี้เปิด อืมเปิดเลยก็ได้ checkpoint ครับ ข้างบนยังไปไม่ได้ทางขวาไปไม่ได้ลงล่างฮะ กด อ่าลิฟต์มา แล้วเราก็ เราก็ เราก็หยิบ เราก็หยิบอ่าเราก็หยิบอะไรวะ วางก่อนครับ วางแล้วออก ออกไปลูกส้มป่ะ ออกลูกนี่เหรอ อ๋อออกลูกเขียวแปลว่าถ้าเรา เรากดทางซ้ายล่างครับ แล้วก็ออกลูกเขียวก็จะไปโผล่ฝั่งนู้นพอดีโอเค ตามนั่นตามนั่น ขึ้นมา ล่าสุดคือเล่นออกโลกออกเรียกว่าอะไรออกโลกตัวเองเข้าโลกตัวเองแล้วครับ <laughs> ไม่มีอะไรอ่ะ โอ้ยไปไหนเนี่ย อ่าน้องโดรนอยู่นี่ครับโอเค เดี๋ยวน้องโดรนละ ทางตันครับไม่มีอะไร ก่อนอื่นเลยนะเราต้องหาก่อนว่า อ๋อมันไม่เห็นนะดิ สีสวยจังเลยครับ แต่ผมไม่รู้เลยว่าผมไอ ที่ผมต้องหมุนเนี่ยสัญลักษณ์มันอยู่ไหนบ้างอะนะ อืม ผมกำลังดูเงาที่พื้นหรือเงาอะไรอยู่เนี่ยไม่หาไม่เจอครับอย่างน้อยถ้าเห็นสักตัวหนึ่งให้พอเป็นไกด์ได้ก็จะรู้นะ นี่ไม่ไม่มีเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เห็นไหมครับเห็นเหมือนที่ผมเห็นป่ะเนี่ยนะอันนี้คือสามเหลี่ยมที่เงาที่เงาที่สะท้อนนะครับสามเหลี่ยมแต่ว่า รู้แค่ว่าอันที่สองสามเหลี่ยม อันที่สองสามเหลี่ยม อันที่สี่คือ หนึ่งสองสี่เหลี่ยมครับ รู้แค่นี้นะตอนนี้นะ ต้องเดาเหรอ ผมว่าไม่น่ามันต้องบอกหมดดิ ใช่ป่ะ มีทางไปไหมอ่ะ มีทางเดินไปไหมครับ ขอไล่ใหม่กันนะครับ มันเห็นอะไรได้บ้างก่อน อ่า อันที่หนึ่งครับ อันที่หนึ่งคือ เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม อันที่หนึ่งสี่เหลี่ยมใช่ป่ะ อันที่หนึ่งสี่เหลี่ยมครับ อันที่สองเนี่ยสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมครับ อันกลางไม่เห็นไม่เป็นไร อันที่สาม ถ้างั้นอันนี้ก็น่าจะห้าเหลี่ยมหรือเปล่า โอ้ เนี่ยครับ ใช่ปอเหลือนี่ห้าวะ โอ้ดูยากอะ เอาเป็นว่าสี่สาม ห้าเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ อัน อันที่ อันที่สี่มันมีฉีกๆด้านข้าง ถ้าอย่างนั้น ฉีกๆด้านข้างคือห้าครับ โอเค อ๋อ อันนี้ครับ หนึ่ง สอง ครับ สามครับ สี่ห้าป่ะ ไม่ใช่หรอ หนึ่งครับ อันที่สองสามเหลี่ยมฮะ อันที่สามเนี่ย อ x อันนี้ครับ สี่ วงกลมห้า เออ เมื่อกี้ผมเปิดผิด อันนี้ต้องอันที่สี่ครับ เราก็ต้องสุ่มหนึ่งเลข เอ้ย สองเลขดิ สลับกันครับ ไม่ยาก ไม่ยาก แค่หาให้เจอแค่นั้นแหละ โอเค ได้ต้องโดนมาแล้ว เปิดเลย กลับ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  ฮึบ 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 โอ้ย จะ จะไปไหนแล้ว อึ มือลั่นนะโทษที ฮึบ ฮึบ สวยครับ เรามาจากทาง ทาง ทางนี้ครับ เรามาจากทางนี้ เราต้องไปทางข้างล่างมีอะไรไหม ไม่มีครับ ลงไม่ได้ ต้องไปทางนี้ครับ เหยียบก่อนนะ โอเค เฮ้ย โอ้โห โดนไวซะด้วย โดนจับอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ อันนี้ไม่ยาก ไป แล้วเราก็ออกโลกตัวเองครับ ออกเขียวเพื่อเข้าเขียวครับ เท่ปะ เป็นไง <laughs> แล้วก็เปิด ใครคิดวะเนี่ย เกมเนี่ย อุ้ย อันนั้นหย่อนได้ฮะ ผม แต่ถ้าผมหย่อนไปอ่ะ มันจะไปอยู่ไหนอ่ะ ผมก็ไม่มีให้เล่นอ่ะดิ ผมต้องหย่อนสีส้มวะ ชิบหายละ ขึ้นไปข้างบน อ่อมอโนอโน อย่าบอกนะว่าเจ๊งเลยเอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อผมผมไปไปออกได้ครับ นี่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  ออกเขียวข้างบนได้ฮะ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปด้วยกันก่อน <laughs> ขากลับก็โดนแล้ว เอ้า ไปครับ ปึ๊บ นี่ครับบนออกมาบนนี้ได้นะฮะ อันนี้ขึ้นได้เลย ออกมาปล่อยออกมาปล่อยน้องเหรอ โอเคสู้ๆนะลูก ปล่อยเสร็จแล้วก็ใกล้ความจริงครับแล้วเราไปทางทางนี้ได้ ไม่ได้ เราออกยังไงอะ เอาละ ปัญหาคือเราแล้วครับตอนนี้ทางนี้มาทางลงออมได้ปะ อ่าออมได้ครับ วนไปวนไป แล้วโดด อืม โดดตรงนี้ ขึ้นมา ไปครับ เอออันนี้ไม่ไกลนะอันนี้โอเค เย้มาถึงนี่แล้วฮะ ตรง อีกหนึ่งรัง หย่อนก่อนนะขอบคุณครับ ยกไม่ได้ด้วย ทำไมมีให้อ่ะผมต้องถอดอะไรป่ะเนี่ย ต้องแบบเอาสีส้มมาลุยเหรอหรือว่า เล่นอะไรยังไงหรือเปล่าครับ ทางออกอยู่นี่ อืม กดปะ ไม่ประเด็นคือประเด็นคือไปไหนก่อนประเด็นคือตอนนี้ไม่รู้ว่าว่า อ๋อ อ๋อโอเคเราออก เราต้อง เดี๋ยวนะ ผมต้อง ผมต้องเอาเขียว เอ่อ นี่ไม่มีอะไรครับ อืม อ่ะแล้วผมก็เข้าไปในเขียวใช่ป่ะ เพื่อลงไปตรงที่เรานี่ครับเปิดตรงนี้แล้วก็เปิดทางให้น้องอันนี้ อ่า เราก็ต้องเอาเขียวมาเล่นต่อครับ เพราะว่าทางเปิดแล้ว น้องอาจจะต้องโดนจับไปก่อนนะ สู้ๆนะ อือ นี่ระวางแล้ว อืมเหมือนจะไม่มีอะไร ลงครับ ผมว่าต้องเอาโดรนมาด้วยแน่เลยว่ะ เอ้า ลูกส้มอยู่นี่อะ อ๋อ โอเค เข้าไปเอาโดรนครับ เราเข้าไปเอาโดรน โดรนอยู่ไหนวะ นี่ฮะ ฮึบ โอเค แล้วก็ออกทาง ออกนี้ไม่ได้เหรอ กลับมา อืม ถ้าผมขึ้นนี่ผมจะไปโผล่ข้างล่างปะ โอเคโผล่ข้างล่างครับ โผล่ข้างล่างเสร็จปุ๊บอันนี้เปิดได้นะ จงเปิด พอเปิดแล้วเราก็กลับทางเดิม โดยใช้สีส้มกลับครับ โอ้ my god เอาสีส้มมา เราต้องถือสีส้มไว้ โดยที่ต้องทำให้ในสีส้มมีสีเขียวก่อน ก็คือการทำอย่างนี้ครับ สีส้มซ้อนสีส้มซ้อนสีเขียว โอเค หัวจะระเบิดหมด สบายสบาย ไม่เท่าไหร่ครับ บอกเลยว่าวันนี้ ชิวชิว refresh แล้ว เปิดได้ฮะ เปิดได้แต่ไปไม่ได้อยู่ดี อืม มันข้ามฝั่งยังไงอะ อ๋อ อันนี้ครับ แล้วเราก็ไปกดสวิตช์ฝั่งขวา ให้ให้ตัวลิฟต์มันไปทางนู้นฮะ นี่ เอามา แล้วยิงครับ สวย แต่ตรงนี้มันใช้แค่น้องโดรนใช่ไหม เอาน้องโดรนเปิดได้ครับ ขึ้นไปไหนอะ ขึ้นมาม่วงเหรอ อ๋อ เปิดอันนั้นได้ฮะ โอเค งั้นเราเราวางก่อน เปิดเลย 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 เย้ ผมต้องมีทุกทุกสีแบกขึ้นไปไหมเนี่ย หรือไม่จำเป็น ผมไม่แบกอะไรไปแล้วกันนะ ตัวใหม่เหรอครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องตัวเมื่อกี้เหรอ ไม่ใช่น้องปลากระเบนเหรอ หรือใช่วะ ตัวเดียวกันปะ เหมือนจะตัวเดียวกันแต่ว่าร่างใหม่ปะครับ มีให้ใส่อันเดียวด้วย เอาสีขาวขาวไปวางก่อนไหมอะ อย่าบอกว่าต้องซ้อนทุกอันนะ ไม่ผ่านครับ เท่าที่ผมคิดก็คือ เอาทุกอันซ้อนกันครับ ซึ่งเนี้ยมันมีมันมีอยู่แล้ว เราแค่เอาสีขาววางไว้ตรงนี้ โอเค ตำแหน่งถูกไม่รู้แต่ว่าครบแล้วนะครับ เนี่ย ในหนึ่งลูกจะมีอยู่สามสามก้อนข้างในครับ โอมจงเปิด มีปัญหา ยังไงสิ มันมันทำไมวะ มันมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> มันทำไม หรือเรียงเรียงสีตาม มันสีอะไรเป็นอะไรบ้างนะ ลองเอาสีเขียวไปก่อนไหมครับถ้าอย่างนั้นอ่ะ เพราะบนสุดมันคือสีเขียวอะผมจำได้แค่เนี้ย เขียวม่วงขาวส้มครับ อ๋อฮะ เขียวอยู่บนสุด เขียวอยู่บนสุดแปลว่าอะไร แปลว่าผมต้องแบกลูกเขียวไปเหรอ เอ่อ ลูกส้มต้องอยู่ในสุดอย่างนี้เหรอ เฮ้ยถูกปะวะ เขียวม่วงแปลว่าผมต้องเอาม่วงไปไว้ในเขียวอะครับ เดี๋ยวนะมันเขียวม่วง ขาวส้มใช่ไหมขาวต้องอยู่ในส้มครับ ถ้าจะทำให้ขาวอยู่ในส้มได้ก็คือขอขอเคลียร์ขอเคลียร์แป๊บนึงนะ เอาส้มมาก่อน ผมว่าถ้าถ้าการเรียงการเรียงตัวของอ่าลูกแก้วตรงตรงขาน้องอ่ะมันมัน เรียกว่าอะไรตามระดับความลึกของชั้นนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นแน่เลยว่ะ มันคือเขียวม่วงขาวส้มใช่ป่ะ แปลว่า ขาวต้องอยู่ใน ส้มต้องอยู่ในขาวดิใช่ป่ะพอส้มสุดท้ายครับ ส้มสุดท้ายแปลว่าต้องอยู่ลึกสุด ก็คือต้องวางขาวแล้วเอาส้มเข้าไปในขาวครับ อ่าอันนี้วางได้ฮะเอาไปไปไว้ซ้ายมือ หวังว่าจะถูกนะหวังว่าจะถูกต้องครับ <laughs> ถ้าไม่ถูกก็ไม่รู้ทำไงละ อ่ะ เราขึ้นไปเราก็เอาเขียวไปเปิด ข้างนอกครับ ยึบ เนี่ยเรียงตามระดับความลึกให้เลยนะต้องถูกกันนะ เออมันจังซี่ล่ะครับมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ โอมจงเปิดว่ะ ต้องเอาไปไหมหรือว่าเดี๋ยวน้องจะไปส่งเอง ไปครับโอ้โหเดินอย่างอีพิกกลางปีกด้วยอะ มา ขาวไปหมดเลยอะ เราไปไปที่ไหนเนี่ยอันนี้ประตูข้ามโลกแล้วครับ ฮึบ อ่า ไม่ <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่คุ้นเลยอ่ะ ที่นี่คือ เออโอ้ โอ้ อะไรวะเนี่ย มันเป็นดำๆเหมือนกับ ก้อนอะไรสักอย่าง เขียว เขียวกับม่วงครับ ก้อนเขียวก้อนม่วง ส้มขาวอยู่นี่ฮะ ข้างบนเหรอ อืม ถึงยอดแล้วครับ มีทางขึ้นไปต่ออีก มีอุโมงค์ลม ไป อือ เข้าอุโมงค์ไปเลยจ้า เหมือนลูกส้มเลยครับ เหมือนลูกส้มเลยอ่ะ บรรยากาศมันมันดูลูกส้มมากเลยอะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มัน นี่มันจุดเริ่มเกมไม่ใช่หรอ ใช่ป่ะที่เรามาตอนแรกเรามาจากรังใหม่ข้างบนเนี่ยครับ แล้วเราก็หล่นลงมาข้างล่างไง เออ ใช่ครับ ใช่ อันเดียวกันเลย ขึ้นมา ขึ้นมา อุ้ย อุ้ย เรากลายร่างเหรอ โอ้ ตัวเรากลายร่างแล้วครับ กลายเป็นผีเสื้อปะเนี่ย ปีกเหมือนผีเสื้อ ออกมาแต่ละโลกเลยครับ อ๋อที่ให้เรียงกันเพราะว่ามันจะทำ cutscene ใช่ไหม <laughs> มันทำ cutscene ใช่ไหมเลยต้องเรียงกัน แล้วนี่คือโลก ลูกเขียวเหรอ ไม่ใช่ลูกเขียวออกมาแล้วนี่ อ๋อลูกเขียวลูกม่วงครับ โอ้ แล้วก็ลูกขาว อ่า แล้วก็ลูกส้มครับ เหมือนเป็นเหมือนดวงดาวเลยอะ ดวงดาวจริงอะเนี่ย นี่ครับลูกส้ม ระบบสุริยะครับ อ่า อ่า ยังมีอีกเหรอ โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ตัวอะไรวะน่ะ อย่าบอกนะ <laughs> โอ้โอเคจบไปแล้วครับสำหรับ Cocoon นะครับก็ ผมว่า ผมว่ามันมันคือการมันคือการเดินทางของของตัวเราที่เป็น ตอนแรกเหมือนเหมือนเราเป็นแบบดักแด้เพิ่งออกมาจากรังใหม่ใช่ไหม แล้วก็เดินทางเพื่อแบบ ผจญภัยไปเรื่อยเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ ทำนู่นทำนี่นะครับหาทุกอย่างทุกสิ่งอย่างแบบผ่านอุปสรรคมาแล้วก็ เรียกว่าอะไรสุดท้ายก็คือ กลายเป็นผีเสื้อนะครับบินออกมาข้างนอกแต่พอบินออกมาข้างนอกจากผีเสื้อเนี่ย ก็มาเจออะไรก็ไม่รู้อีก <laughs> โอ้ สรุปก็คือไอ้พวกลูกแก้วก็คือเป็นดวงดาวแหละที่เราเก็บมาเพื่อมันอาจจะทำให้มันสมบูรณ์หรืออะไรเงี้ยผมว่านะเออ เพื่อสร้างระบบสุริยะขึ้นมาครับน่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นนะ เกมดีเกมดีครับสนุกเลย ก็ปวดหัวกันไปนะครับแต่แต่โดยรวมแล้วก็ชอบนะฮะอ่าโอเคครับผม ได้เวลานะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจริงๆนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe กันไว้ได้นะครับ เอาไว้มาเจอกันใหม่เกมหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ